อย่าลืมนะครับยุครัชกาลที่เก้าเนี่ยการเมืองมันก็ไม่ได้ เลวร้ายรุนแรง แต่ทำไมเนื้อเพลงของท่านเนี่ยมันถึงบ่งบอกว่ามันไม่สงบ เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรที่ที่เราคนภายนอกเนี่ย เราเป็นประชาชนตัวเล็กๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับแต่ พระองค์ท่านซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจท่านรู้ท่านถึงแบกเอาไว้ แล้วถ่ายทอดออกมาบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่ชื่อว่าความฝันอันสูงสุด เห็นไหมไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา จะปิดทอง หลังพระปฏิมา เห็นไหมครับแสดงว่ามันต้องมีเหตุมันต้องมีเรื่องราวที่ท่านพูดไม่ได้ แต่ถ่ายทอดออกมาเป็นบทเพลง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา จากบทเพลงนี้ทำให้รู้เลยว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นห่วงเป็นใย มีความ มีความทุกข์อะแต่ไม่ใช่ทุกข์ส่วนตัวแต่เป็นทุกข์ที่เป็นห่วงพระสงฆ์นิกรและเป็นห่วงประเทศชาติใครทำให้ท่านเป็นห่วง ใครทำให้ท่านทุกข์ เห็นไหมครับมันก็จะมาสอดคล้องกับสิ่งที่เราพูดกันมาก่อนหน้านี้ว่า ผลจากการที่ไอ้จอมกบฏเปรมและเครือข่ายของมัน ตั้งแต่นู่นเนี่ยสองสี่เจ็ดห้าลงมาเนี่ยพวกมันวางแผนที่จะโค่นล้มสถาบันกันตลอด จะทำลายพระพุทธศาสนากันทุกวินาทีและทำให้คนในชาติซึ่งเป็นส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธเนี่ยแตกแยกกันเพราะไอ้พวกนี้มันมีจำนวนน้อย การที่คนจำนวนน้อยจะมีอำนาจเหนือคนส่วนใหญ่ มีทางเดียวเท่านั้นแหละครับก็ใช้แผนวัดสกาลพราหมณ์คือทำให้คนจำนวนมาก แต่ความสามัคคี โกรธกันเกลียดกันทะเลาะกันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันมันก็ทำหน้าที่ให้พวกเราแตกแยก แล้วมันก็เอาเหยื่อมาล่อเอาอำนาจเอาผลประโยชน์มาล่อพวกคนไทยหน้าโง่ เห็นไหมครับมันถึงมีการปฏิวัติปฏิวัติปฏิวัติและปฏิวัติมันก็โยนความผิดให้สถาบัน เพราะฉะนั้นในหลวงรัชกาลที่เก้า พระนามท่านคือภูมิพล สมเด็จย่าตั้งให้ กำลังของแผ่นดิน ก็คือพลังแผ่นดิน เพราะพลังแผ่นดินนี่แหละที่พระองค์ท่านเดินไปทั่วทุกตารางนิ้ว พระสงฆ์นิกรถึงรักพระองค์ท่านแบบ แค่เห็นหน้าก็น้ำตาไหล เพราะความเมตตาความกรุณาปราณีที่พระองค์มีให้พระสงฆ์นิกรอย่างต่อเนื่องยาวนานไม่ได้เป็นการสร้างภาพโครงการต่างๆในพระราชดำริ ถ้าข้าราชการให้ความร่วมมือ ประเทศของเราจะก้าวหน้าไปกว่านี้อีกเยอะ ในหลวงโกงกินไหมล่ะครับ ถ้าเทียบกับนักการเมือง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น คนที่ขัดขวาง โครงการพระราชดำริที่ผ่านมาก็คือพวกข้าราชการ แล้วใครคุมข้าราชการล่ะครับ ก็ไอ้จอมกบฏเปรมและเครือข่าย มันคุมหมดทุกเหล่าทัพ คุมทุก คุมมหาดไทยคุมหน่วยงานราชการ คุมสื่อ เห็นไหมครับมันขัดขวางเพราะฉะนั้นคำว่าภูมิพลก็คือพลังแผ่นดิน ถอดรหัสจากเพลงนี้แล้วจะรู้ว่า มันมีความไม่ชอบมาพากลมาตั้งนานแล้ว และพระองค์ท่านพูดไม่ได้ วิธีแก้ก็คือลงมือทำเข้าหาประชาชน ช่วยแม้กระทั่งมุสลิมเห็นไหมครับ พระสงฆ์นิกรของท่านไม่ว่าจะนับถือพุทธคริสต์อิสลาม ท่านให้ความเป็นธรรมท่านถึงมีพระสหายที่เป็นมุสลิมอยู่ที่อำเภอสายบุรี มุสลิมที่เขาเป็นคนดีเขาก็รักพระองค์ท่าน แต่ไอ้พวกที่คิดปองร้ายคิดลอบปลงพระชน มันก็ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เหตุเกิดที่จังหวัดยะลา ก่อนที่นายวันนอจะเป็นสสเนี่ยไปไล่ไทม์ไลน์ดูสิครับ ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนออายุ เจ็ดสิบห้า สมมุตินะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ วันนออายุเท่าไหร่ สี่สิบห้า ปีที่แล้วก็กำลังวัยรุ่นเลยก็ไปโยงไปต่อจิ๊กซอว์กันเอง เพราะฉะนั้นพลังแผ่นดินเป็นชื่อของในหลวงรัชกาลที่เก้า เพราะบารมีของท่าน เพราะปัญญาของท่านเพราะความเมตตาของท่าน เพราะความอุตสาหะความมุ่งมั่นของพระองค์ท่าน ทำให้ตลอดรัชกาลของท่าน ไอ้กบฏมุสลิมไม่สามารถยึดประเทศไทยได้ เพราะพลังแผ่นดิน เพราะบารมีเพราะพระปัญญา